เอ่อช่วยแนะนำตัวนิดนึง
ครับเอ่อคือผมชื่อณัฐ สัตยาภรณ์พิสุทธิ์ครับ เป็นเอ่อเป็นอดีตผู้ต้องขังที่โดนคดีอาญามาตราหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็พ้นโทษไปแล้ว พ้นโทษตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองห้าห้าห้า
เล่าให้ฟังนิดนึงก่อนหน้านี้ เราประกอบอาชีพอะไรเราเราทำเรามีงานทำเราทำอะไรแล้วเอ่ออะไรที่ทำให้เราเอ่อต้องมาโดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
จริงๆ สมัยก่อนก่อนติดคุกเนี่ยก่อนที่โดนคดีเนี่ยผมทำอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ก็มีพวกค้าหุ้นบ้างอะไรพวกนี้ทำการตลาดออนไลน์อะไรพวกนี้ที่มันทำอยู่ที่บ้าน นั่นเป็นอาชีพประกอบอาชีพส่วนตัว
รายได้ดีไหมฮะ
คือคือมันมันจะมีบางช่วงที่ได้ได้ดีแต่บางช่วงก็มีขาดทุนเยอะกันก็มีบ้าง
เกี่ยวกับคดีละฮะทำไมถึงถูกนำไปโยงเกี่ยวข้องกับ คดีการเมืองได้หรือมาโดนทำไมเขาถึงกล่าวหาว่าเราโดนหนึ่งร้อยสิบสอง
คดีผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าสอง ช่วงนั้นน่ะ บรรยากาศทางการเมืองเนี่ย ก็ต้องพูดจริงๆก็ร้อนแรงมามาตลอดเลยมันจริงๆมันก็ร้อนแรงตั้งแต่หลังรัฐประหารแล้ว แล้วช่วงปีห้าสองเนี่ยคือผมต้องขออธิบายอย่างนี้ครับว่า คือผมเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกคนที่เล่นพวกเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกัน ซึ่งถ้าคนที่ชอบเล่นเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันในช่วงปีห้าหนึ่งห้าสองเนี่ยจะเข้าใจว่าเว็บบอร์ดเนี่ยเป็นเว็บเว็บบอร์ดทางการเมือง แล้วมีเนื้อหาที่จะ บางครั้งเนี่ยจะค่อนข้างจะจะพูดคุยอะไรกันไปในลักษณะที่แบบเชิงลึกมากแล้วบางครั้งมันก็ คือยังไงอ่ะบางทีมันมันเราต้องเข้าใจว่าบางเรื่องในเรื่องทางการเมืองประเทศเรา ไม่สามารถจะเปิดไม่สามารถจะคุยกันอย่างตรงไปตรงมาได้ไม่สามารถจะคุยกันอย่างเปิดเผยได้ บางทีเราเราเลยจำเป็นต้องไปพูดคุยกันในเว็บบอร์ด นั่นเป็นทางออกของพวกเรา
นั่นแสดงว่าเราสนใจการเมืองมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่นั้นเลยใช่ไหมคือสนใจการเมืองหรือว่าอะไรดูว่า
แค่ผมผมต้องบอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะผมเริ่มสนใจการเมืองตั้งแต่หลังรัฐประหารมาก
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอ่าบรรยากาศที่ค่อนข้าง คือค่อนข้างประหลาดมากเลยมันมันเป็นอะไรที่แบบ มันมันทำให้เราเห็นมิติทางการเมืองที่แบบ อ่าแน่นอนบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นมิติอะไรแบบนี้มาเยอะอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ตั้งแต่ยุคสมัยโอ้ยตั้งแต่ช่วงตุลาของปีอ่าสองห้าหนึ่งหกจนถึงตุลาของสองห้าหนึ่งเก้าอาจจะเห็นมิติอะไรแปลกๆแต่ว่าในยุคของผมเนี่ยไอ้ช่วงที่ผมเห็นรัฐประหารปีสี่เก้าเนี่ยเห็นรู้สึกมันแบบ มัน คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงผมยอมรับจริงๆนะว่า ผมเนี่ยเริ่ม เริ่มเนี่ยเข้าไปสู่พวกเว็บบอร์ดทางการเมืองพวกเนี้ยเริ่มเข้าไป อ่าเข้าไปหมกมุ่นกับเรื่องพวกเนี้ยเริ่มตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเลย มันมันไม่ใช่ว่ารัฐประหารทันทีแล้วก็เข้าไปยุ่งทันทีนะแต่ว่ารัฐประหารแน่นอนแต่ว่าเราก็ติดตามข่าวทางอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่เนี่ยผมจะติดตามข่าวการเมืองเนี่ยผ่านทางอินเทอร์เน็ตมากเพราะเนื่องจากเนี่ยผมเป็นคนอ่าคือจะไม่ค่อยดูโทรทัศน์จะไม่ค่อยอ่านหนังสือพิมพ์จะไปตามข่าวการเมืองทางอินเทอร์เน็ตมากกว่า
เพราะอาชีพเรามันก็อยู่หน้าคอมอยู่แล้ว
อ่ามันเป็นมันเป็นเพราะอาชีพด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเพราะว่าจริงๆผมเองก็เป็นคนที่ คือมันมันสะดวกที่สุดแล้วเข้าใจไหมสำหรับคนทำอาชีพแบบเนี้ยคือทำธุรกิจทางออนไลน์อะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็ติดตามข่าวก็ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต แล้วพอได้มีโอกาสได้ไป ไปเห็นเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันเนี่ยตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเนี่ย ก็ยอมรับจริงๆนะว่าคือมีคนเนี่ยที่เขามีเขาเรียกว่ามีความคิดเห็นนะคือ ความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับเรา อยู่ในนั้น เนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเริ่มไปไปเหมือนกับไปไปติดกับเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันมากในเริ่มปีห้าหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่า
อืม
มีพวกชาวบ้านก็คือมีความคิดทางการเมืองคล้ายๆกับเราคือแบบว่ามันเหมือนกับว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐประหาร แต่ว่าบางทีเราไม่รู้เราจะสู้กันแบบไหนเข้าใจไหมคือเราก็เลยแบบเหมือนกับมานั่งบ่นกันทางเว็บบอร์ดอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราอยากแสดงความคิดเห็นแต่ว่าเราไม่รู้จะไปคุยกับใครเราไม่รู้จะไปหาชาวบ้านที่ไหนที่เขาเรียกว่ามีความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยคล้ายๆกับเรากันลา
ที่ตรงกันคล้ายๆกันอืม
ปรากฏว่าไปพบกันในฟ้าเดียวกันก็ช่วงปีห้าหนึ่งก็เสพติดมากเลยก็แบบ ก็อย่างนั้นน่ะก็เหมือนกับเสพติดไปช่วงระหว่างปีห้าหนึ่ง ห้าสองเนี่ยผมยอมรับจริงๆว่าผมเนี่ยติดตามเรื่องทางการเมืองหมกมุ่นกับเรื่องทางการเมืองมากจนแบบไม่ค่อยเป็นอันทำงาน แต่ว่าประเด็นคือเนี่ย ประเด็นคือปัญหาที่ผมเผชิญหน้ามันไม่ได้ไม่ไม่ได้มาจากฟ้าเดียวกันซะทีเดียวต้องเข้าใจว่าจริงอยู่ผมอาจจะเกี่ยวข้องกับเว็บฟ้าเดียวกัน แต่ประเด็นคือผมเนี่ยไปมากยิ่งกว่านั้น
อืม
คือผมเนี่ย นอกจากจะไปยุ่งกับเว็บบอร์ดฟ้าเดียวกันแล้วเนี่ยผมไปอ่ะไป ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยในโลกของ cyberspace เนี่ย ผมไปพบบล็อก ของชาวต่างชาติ
อืมอืม
ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้เขาทำบล็อกตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ยังทำพวก channel ในใน YouTube อัปโหลดวิดีโอสู่
อืม
YouTube ค่อนข้างจะเยอะมาก ก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับทางการเมือง แล้วบล็อกของเขาเนี่ยก็เป็นบล็อกเกี่ยวกับการเมืองแต่ประเด็นคือมันค่อนข้างจะมากไปกว่านั้น
ที่เมื่อกี้บอกว่ารู้จักเจ้าของบล็อกอันนี้เนี่ยแล้วทำไมมันถึงทำให้เราได้ต้อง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 ได้รับโทษขนาดนั้นด้วย
คือจริงๆผมเห็นชาวต่างชาติคนนี้ ที่เขาทำบล็อกตรงนี้แต่ขอบอกก่อนนะครับบล็อกตัวเนี้ย คือผมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวคือผมกับเขาเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ากันเพราะเนื่องจากว่าเรา อ่าเหมือนกับ เหมือนกับยังไงพบกันแบบทางออนไลน์มันเหมือนกับคนเราก็ รู้จักกันทางออนไลน์เยอะโดยที่ไม่เคยเห็น
ไม่มีใครรู้จักกันหรอกเอออืม
เอาไม่ใช่เหมือนกับว่าพบกันแต่ว่าก็สื่อสารกันโดยไม่รู้จักตัวตนกันอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าชาวต่างชาติคนนี้เขาเว็บบล็อกของเขาเนี่ยมันจะชื่ออ่าพวก ชื่อบล็อกมันคือ stop list majesty
This Majesty อืม
blogspot com โดยเนื้อหาหลักๆของบล็อกเนี่ยจะเขาจะทำบล็อกแต่ว่าคือเขาจะไม่เห็นด้วยกับเรื่อง กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในประเทศไทย
อ๋ออืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรา อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยบางทีผมก็ยอมรับจริงๆว่าจริงๆก็ อ่ามันยังไงอ่ะ ก็คือก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกแต่ว่าก็มีโอกาสได้สื่อสารกับเขา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมืองเขาหลายอย่างที่เป็นเรื่องทางการเมือง
ซึ่งของความคิดเห็นของเขาก็ไม่ได้ถูกต้องซะทุกอย่างถูกไหม
เขาก็เป็นคนที่อยู่ในลักษณะเหมือนกับว่ากำลังค้นหาข้อเท็จจริงผมตอบไม่ได้ว่า ว่าอะไรเป็นอะไรเข้าใจไหมแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยการสื่อสารหลักๆที่ผมกับทำกับชาวต่างชาติคนนี้ชื่อชาวต่างชาติชาวต่างชาติคนนี้เขาชื่อเอมิเลโอเอสเตบันที่ผมเห็นชื่อเขาปรากฏอยู่ที่ทราบชื่อเขามา แล้วได้สื่อสารกับเขาหลักๆเนี่ยใช้อีเมลสื่อสารกัน
อืม
มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมืองกัน
ยุคนั้น Facebook ยังไม่ได้พรั่งยังไม่ได้นิยมมากถึงขนาดนั้น
ตอนนั้นจำได้ว่าช่วงปี ห้าหนึ่ง ห้าสองเนี่ยคนไทยจะใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กที่เขาเรียกว่าไฮไฟกันซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไปใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ชื่อ MySpace ตอนนั้น Facebook เนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมมากนะคืออาจจะเกิดแล้วแต่ว่ายังไม่ไม่บูมเท่ากับปัจจุบัน
ยังไม่เกิดด้วยซ้ำไหมเออ อืม
แล้วการสื่อสารหลักๆเราเนี่ยก็เลยแบบเลยต้องไปเปลี่ยนเป็นทางอีเมลเพราะว่าโดยผมมองเห็นว่ามันจะปลอดภัยมากกว่าถ้าเราจะคุยกันทางเรื่องทางการเมืองให้แบบอ่าให้แบบให้มันให้มันลงลึกรายละเอียดกัน
เอ่อ
ประมาณนั้น
ซึ่งซึ่งตลอดมาก็คือเราเราอีเมลทำความเข้าใจกันในคุยกันในเรื่องราวแบบนี้แต่ท้ายสุดแล้ว
ใช่
นั้นก็ถูกตัดสินมาก็เพราะเรื่องของการอีเมลไปคุยกับต่างชาตินี่เอง
คือผมต้องเรียนอย่างเงี้ยว่า ชาวต่างชาติคนนี้เนื่องจากบล็อกของเขาเนี่ยเป็นบล็อกที่มีเนื้อหาทางการเมืองโดยเรียกร้องให้ประเทศเราเนี่ย ยกเลิกกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเพราะเนื่องจากคนที่เขาทำบล็อกตัวเนี้ยที่ชื่อเอมิเลโอเอสเตบันเขาเป็นฝรั่งที่อยู่ประเทศสเปน แล้วเขาก็เห็นพวกชาวต่างชาติไม่ว่าจะที่ที่มาประเทศไทยแล้วโดนคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพไม่ว่าจะเป็น แฮร์รี่นิโคไลดิสหรือว่าโอลิเวอร์จิลเฟอร์เนี่ยซึ่งเคยเป็นซึ่งเป็นชาวต่างชาติแล้วมาโดนกฎหมาย ตัวเนี้ย กระทำกับชาวต่างชาติ
ก็เลยไม่เห็นด้วย
ซึ่งเขาก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะผมเข้าใจว่าเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยมองเห็นว่าก็เลยเกิดอาการต่อต้านก็เลยทำเหมือนกับทำบล็อกขึ้นมาตัวนึงก็มาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องทางการเมือง
อืม
แต่ว่ามันอาจจะ ไป ยังไงอ่ะไปโดนอ่าไปไปไป คือยังไงอาจจะไปเข้าข่ายหนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนั้นน่ะ
สรุปว่าก็คือเพราะอีเมล
ใช่เป็นเพราะอีเมลเพราะว่าเพราะว่าอย่างแรกเนี่ย
เพราะอีเมล
ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยคือจากที่ผมทราบมาเนี่ย คือ ดี เอส ไอ เนี่ยได้พยายามตามจับหาคนที่เป็นเจ้าของอ่าคนที่ทำบล็อกตัวเนี่ยบล็อกที่ชื่อว่า stop lese majesty dot blogspot dot com ก็เห็นได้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 ทราบมาจาก ดี เอส ไอ เหมือนกันตอนที่ผมโดนจับเขาบอกเขาส่งคนเนี่ยไปถึงประเทศสเปนเลยไปหาคนทำบล็อก แล้วอ่าแล้วคือฝรั่งคนเนี้ยก็คือทำบล็อกแล้วตัวเนี้ยแล้ว คือแต่ผมไม่รู้ว่า ดี เอส ไอ ใช้วิธีไหนในการที่เหมือนกับว่าเจาะเข้าไปดูอีเมลของฝรั่งคนนี้ ปรากฏว่าเขาไปพบว่ามีอีเมลของผมสื่อสารกับชาวต่างชาติคนนี้
อืม
คุยกันเรื่องทางการเมือง
เขาไปจับนัดได้ไง
คือ คือผมเนี่ยช่วงกลางปีห้าสองเนี่ย ก็คือเป็นช่วงที่เริ่มมีปัญหาแล้วเดือนกรกฎาคมปีห้าสองเพราะว่า วันเพราะว่า คือยังไงอ่ะ คือมันเป็นช่วงที่ผมมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนสื่อสารกันทางอีเมลกับชาวต่างชาติคนนี้ แล้วมันมันเกิดปัญหาตรงที่ว่า ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี ห้าสอง ดี เอส ไอ เนี่ยได้ยกกำลังมาจับผมที่คอนโดที่อยู่แถวย่านลาดพร้าว
อืม
ดี เอส ไอ มาประมาณสิบคน ก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิง มาแบบเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
อืม
มาผมไม่รู้นะนั่นนั่นตำรวจคือมาไม่รู้
อืม
เขามาจับช่วงประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆถ้าผมจำไม่ผิดนะวันที่ สิบสาม ตุลาคมปี ห้าสอง แล้วก็เนี่ยเขาก็มาหาว่าผมเนี่ยไป ไปประมาณว่าไปส่งอีเมลเรื่อง เขากล่าวหาว่าผมเนี่ยไปส่งอีเมลอะไรที่เหมือนกับว่าไปกระทบกระทั่งสถาบันเข้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีเมลที่เราสื่อสารกันเรื่องทางการเมืองแต่ว่า เนี่ยเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นปัญหามากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเราได้สื่อสารกันทางเรื่องทางการเมืองแต่ว่า ดี เอส ไอ มาจับผมโดยมากล่าวหาว่าผมเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำเว็บบล็อก ที่มีเนื้อหาผิดกฎหมายเขาหาว่าผมไปไปร่วมเขาใช้คำกันว่าร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วผมขอบอกจริงผมไม่ได้ไปร่วมอะไรแต่ว่า ยอมรับจริงๆว่ามีการ
อีเมลคุยกัน
สื่อสารอีเมลสื่อสารกันแต่ว่าผมไม่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการไปช่วยเขาทำอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาก็ทำของเขามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเข้าใจไหมแต่ว่าเรื่องการคุยกันหรือว่าอะไรพวกนี้มันมันเรื่องที่เราจะไปแสดงทัศนคติทางการเมืองเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึง
อืม
แล้วกลายว่าผมก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปอีกคนนึงเลยว่าผมเนี่ยไปมีส่วนร่วมทำบล็อกที่มีเนื้อหาไปไปโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้า กลายเป็นกลายเป็นแบบนั้นไปเลย
อืม
เนี่ยมันมันมาจากสาเหตุที่แบบเราไปสื่อสารกับชาวต่างชาติซึ่งเขาไปทำเว็บบล็อกอะไรทางการเมืองแล้วก็ไป ไปแสดงทัศนคติทางการเมืองไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันก็อาจจะมีเนื้อหาไปโดนอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าตามตามที่กฎหมายมันตีความแล้วเราก็ไปสื่อสารกันทางอีเมลกับชาวต่างชาติมันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็โดนหางเลขไปด้วย
อ๋อพรบคอมพิวเตอร์มันครอบคลุมอยู่แล้วล่ะ
ใช่เพราะว่าผมเวลาไปโดนคดีทีเนี่ยก็ไปโดนทั้งพรบคอมแล้วก็มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ก็คือถูกจับตั้งแต่วันที่
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมแต่ว่าต้องขออธิบายอย่างนี้ครับวันที่ สิบสาม ตุลาคมเนี่ยเขาแจ้งข้อหาอันแรกก่อนเป็นพรบคอมก่อนเขายังไม่ได้แจ้งข้อหาหนึ่งหนึ่งสองก่อน เขายึดคอมพิวเตอร์ผมยึดเอกสารในห้องพักของผมในที่พักอาศัยยึดอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกแผ่นซีดีอะไรพวกกระเป๋าแล้วก็ แล้วก็มีหนังสือบางเล่มบ้างที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับทางการเมือง อะไรพวกนี้แล้วก็ ก็แล้วก็มีเอกสารในพวกที่มันซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกันกับพวกทางการเมืองแล้วก็สมุดไดอารี่ของผมหลายต่อหลายเล่ม เขาก็จับผมไปที่ตึก ดี เอส ไอ ที่ถนนแจ้งวัฒนะวันที่ สิบสาม ตุลาคมในช่วงเวลาค่ำๆ
อืม
แล้วก็สอบปากคำผมก็สอบกันพอประมาณ วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ก็คือผมก็ ผมก็ต้องอยู่ที่นั่นก็คือผมก็ต้องอยู่นอนนอนอยู่ในห้องขัง ดี เอส ไอ จนถึงวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันที่ สิบสี่ ตุลาคมทั้งวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปี ห้าสอง เนี่ยก็คือทั้งวันเนี่ยผมต้องใช้เวลาในการถูกสอบปากคำจากพวกตำรวจ ดี เอส ไอ เขาก็บันทึกกล้องวิดีโอผมในขณะมีการสอบปากคำกันแล้วก็หาว่าผมเนี่ยว่าไป ไปมีส่วนร่วมการทำบล็อก ที่มีเนื้อหาอะไรที่ ที่มันที่มีเนื้อหาทางการเมืองก็ก็ก็แปลกใจก็คิดดูฝรั่งไปอยู่สเปนผมอยู่ประเทศไทย เขาอ่าเขายังไงอ่ะ คือคือเขาไม่สามารถใช้กฎหมายของประเทศเนี่ยไปเล่นงานกับคนประเทศนั้นได้ เขาก็มาเอากับที่ผมแทนเพราะเนื่องจากว่าผมเนี่ยไปสื่อสารกับเขา
อืมนั่นแหละมันเป็นอย่างนี้
คือ
ทีนี้ตัดสินมาเท่าไหร่
ก็ก็ต้องอย่างนี้ครับคือว่าหลังจากนั้นอ่ะคือเขาแจ้งอ่ะผมอ่ะพรบคอมพิวเตอร์ แล้วผมเนี่ยก็เหมือนกับว่าถูกเอาไปฝากขังวันที่สิบห้าตุลาคมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ญาติผมอ่ะมาประกันตัววันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม ไอ้ตอนนั้นน่ะคือแค่พรบคอมพิวเตอร์
อืม
แล้วแล้วหลังจากนั้นมาผมก็ออกมาออกไปได้รับการปล่อยตัวเนื่องจากประกันตัว
โอ้ได้ประกันเหมือนกันเหรอ
ด้วยพรบคอมเท่านั้นแค่พรบคอมเท่านั้น
อ๋อ อืม
แล้วมาตรา ร้อยสิบสอง นี่มาได้ยังไง
เนี่ยแหละก็คือหลังจากเขายึดคอมพิวเตอร์ผมไปแล้วเนี่ยเขาไปตรวจสอบให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง เขา ดี เอส ไอ เนี่ยก็เรียกผมไปวันที่ตึก ดี เอส ไอ วันที่สามสิบพฤศจิกายนปีห้าสอง เขาเรียกไปเนี่ยเขาไปแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
คือหลังจากนั้นเดือนหนึ่งเหรอ
หลังจากนั้นเดือนหนึ่งเขาไปแจ้งข้อหาผมเพิ่มเติมเขาแจ้งข้อหาเพิ่มคืออาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เขาหาว่าผมเนี่ย ได้ส่งอีเมลที่มีเนื้อหาเข้าข่ายแบบไปโดนอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เขาหาอย่างนั้นนะ
อืม
ทั้งที่อีเมลพวกนี้ก็เป็นอีเมลแบบส่วนตัวคือ ซึ่งซึ่งมันก็ยากที่จะไปตีความว่าอ่ะไอ้นี่เข้าข่ายไม่เข้าข่ายแต่ว่าประเด็นคือเขาใช้สิทธิอำนาจในการแบบเข้าไปอ่านอีเมลใครก็ได้ แล้วก็คือเหมือนว่าเนื่องจากเขาได้รับสิทธิตรงนั้นน่ะคือขออำนาจศาลในการอ่านอีเมลใครก็ได้เขาก็สามารถที่จะไปตรวจสอบอีเมลใครก็ได้ซึ่งจริงๆอีเมลเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งแล้วเราก็ไม่ได้รู้ว่าไอ้นี่มันจะเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายแต่ว่าเรารู้แค่ว่ามันไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ มันเป็นแค่เรื่องส่วนตัวที่เราคุยกันระหว่างเพื่อนก็แค่นั้นแต่แล้วกลายเป็นว่าเขาก็เอาเอกเอาหลักฐานที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเอาอีเมลของเราเนี่ยเอามาใช้ในการฟ้องร้องเราทั้งหมดเลยก็หลังจากวันที่สิบ สามสิบพฤศจิกายนปีห้าสองเนี่ยผมก็โดนข้อหาเพิ่มเติมคืออาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วก็ได้ประกันตัวไม่ก็คือต้องเข้าไป
ไม่ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่เข้าก็คือก็
ไปรับ
ก็ ก็แค่ไปรับฟังข้อกล่าวหาเพิ่มเติม แล้ววันที่สิบสี่ธันวาคมก็คือเดือนถัดมาก็ไปศาลไปรายงานตัวที่ศาล ผมไปคนเดียวนะไม่มีญาติไปไม่มีใครไปด้วย แล้ววันนั้นน่ะ ไปที่ใต้ถุนของอ่าศาลอาญารัชดา คือเขามีสำนวนแล้วฟ้องคือเขาส่งสำนวนฟ้องกันเรียบร้อยแล้วเขาฟ้องแล้วก็วันนั้นน่ะทางเจ้าหน้าที่พนักงานของศาลเนี่ยเขาถามว่าที่ใต้ถุนของศาลเนี่ยเขาถามว่าผมจะยอมรับยอมรับสารภาพเลยไหม เพราะว่าผมทำผิด ซึ่งตอนนั้นผมก็ยอมรับจริงๆว่าหลังจากที่ผมโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ย ผมก็แบบ ไม่ไม่กล้าสู้คดีนี้เลยเพราะว่ามันเป็นคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองรู้ว่า ตอนนั้นมันเป็นปีห้าสองโอ้โหแบบมันเป็นก่อนเหตุการณ์การสลายชุมก่อนสลายการชุมนุม แล้วช่วงนั้นอะไรแบบเรารู้สึกแบบเรา คือเราไม่ได้คิดว่ามันจะชนะได้ด้วยซ้ำ
อืม
แล้วเราก็รู้ว่าเออจริงๆแล้วว่าเราส่งอีเมลจริงแต่ว่ามันถึงแม้มันจะเป็นอีเมลส่วนตัวเราก็ไม่ได้ไปรู้อะไรว่ามันจะอะไรเข้าข่ายอะไรไม่เข้าข่ายรู้แค่ว่ามันเป็นแค่เรื่องส่วนตัวอะไรแล้วเราก็ มันเป็นแค่เรื่องการเมืองก็กลายเป็นว่าผมก็ยอมรับสารภาพนะว่าว่าส่งอีเมลจริง
ก็คือศาลบอกว่า
ๆศาลก็ตัดสินบอกว่าโทษเต็มผมเนี่ยคือเก้าปีเต็มถ้ารับสารภาพก็จะลดลงครึ่งหนึ่งก็ตัดออกมากลายเป็นว่าเป็นสามปีสิบแปดเดือน
รับ ตัดสินเลยอ่ะ อืม ตัดทันทีเลยเหรอวันนั้น
ตัดทันทีเลย
อืม
ที่ใต้ถุนของศาลโดยโดยผมไม่มีทนายเลย
ชีวิตชีวิตชีวิตในคุกเนี่ยเอ่อมีใครเข้าไปช่วยเหลืออะไรบ้างในเวลานั้นในเวลานั้น
หลังจากวันที่สิบสี่ธันวาคมปีห้าสองเนี่ยผมถูกตัดสินให้เข้าคุกเลยผมก็สูญเสียอิสรภาพแต่วันนั้น อยู่ในคุกตลอดยอมรับจริงๆนะว่า ตอนแรกก็มีแค่ญาติแต่ญาติส่วนใหญ่จะเป็นอาม่าแล้วก็ญาติห่างๆคนหนึ่ง ที่เขามาเยี่ยมแต่นานๆทีจะมาเยี่ยมนะ คือพูดง่ายๆแทบจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากญาติ
ก็คือไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเลย
แทบจะแทบจะไม่มีน้อยมากน้อยมากส่วนใหญ่ญาติจะ
ถ้าจะไม่มี เอ่อมีญาติมาเยี่ยมอาม่ามาเยี่ยม
ญาติมาน้อยมากมากน้อยมาก
เนาะ ก็คือต้องใช้ชีวิต เป็นนักโทษทั่วไปเหมือนนักโทษทั่วไป
ก็ เหมือนนักโทษทั่วไป
อืม
ก็ผมเนี่ยแต่ว่าประเด็นคือหลังจากนั้นหลังจากที่สูญสิ้นอิสรภาพตั้งแต่เดือนธันวาปีห้าสอง ในช่วงวันที่เดือนมีนาคมปีห้าสาม ซึ่งตอนนั้นอ่ะบรรยากาศทางการเมืองก็เริ่มมีการประมาณเริ่มมีการชุมนุมของคนเสื้อแดงบ้างแล้ว
เออ
ช่วงนั้นอ่ะผมมีโอกาสได้รู้จักนักโทษคนหนึ่งที่มาคดีเหมือนผมก็คือวันชัยแซ่ตัน
อ่าอ่าอ่า
เขาพอดีเขาย้ายมาแดนสี่ สาเหตุที่เขาย้ายมาเพราะว่าเขาไปศาลเขาไปได้รับการตัดสินโทษมา ทำให้เขาย้ายมาแดนสี่ได้ จริงๆแต่เดิมทีเขาอยู่แดนหนึ่ง
แดนหนึ่ง
แล้วพอเขาย้ายมาเนี่ยหลังจากนั้นมาผมก็มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับเขาก็เป็นเพื่อนกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนนักโทษหนึ่งหนึ่งสองคนแรกที่ผมรู้จักเลยนี่นะ
อืม
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยพอ อยู่ในคุกไปเรื่อยๆเนี่ยก็ถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยวันที่สิบเก้า ช่วงหลังจากนั้นมาก็เริ่มมีการล้อมปราบคนเสื้อแดง เหตุการณ์ในช่วงนั้นก็คือจะเห็นคนเสื้อแดงเข้ามาในคุกเนี่ยเยอะมากเห็นก็จากที่เห็นมาก็เป็นหลักร้อยคนขึ้นไปเยอะมากทีเดียวซึ่งจริงๆคุกเราก็เบียดกันพอแล้วพอคนเสื้อแดงเข้ามาอีกก็โอ้โหแบบ เป็นอะไรที่เบียดกันสาหัสมากเลย
อ๋อ
จริงๆแต่เดิมทีเนี่ยต้องบอกก่อนว่า คนเสื้อแดงกับผมน่ะแล้วก็วันชัยแซ่ตันเราก็ต่างคนต่างอยู่คือเพราะตอนนั้นน่ะเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเพราะว่า นักโทษทางการเมืองที่ผมเห็นอยู่ในคุกเนี่ยที่เป็นคนเสื้อแดงเขาจากที่ผมเข้าใจคือเขาเป็นผู้ชุมนุมแล้วไปไปต่อสู้ไปชุมนุมมาแล้วไปโดนกระทำมาแล้วก็เหมือนกับว่ายัดยัดข้อกล่าวหาทำให้ต้องมาติดคุก ซึ่งตอนนั้นระหว่างพวกคนเสื้อแดงกับผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกัน จะจนหนึ่งปีผ่านมา วันที่วันที่สิบเก้าพฤษภาคมผมจำได้ก็เป็น สิบเก้าพฤษภาคมปีห้าสี่ ผมมีโอกาสได้รู้จัก หนุ่มเลดนนท์ก็คือพันธวุฒิทวีวโรดมกุล คือจริงๆแล้วเขาเนี่ยเขาพอไปรู้จักกับเขาเนี่ยเขาซึ่งเขาเป็นคนเสื้อแดงแล้วมาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ตีออกอีกแล้ว
แล้วอันนั้นน่ะ หลังจากที่ไปรู้จักกันแล้วเนี่ย พี่เขาเนี่ยก็ไป คือที่เขาเนี่ยไปช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับนักโทษหนึ่งหนึ่งสองนักโทษทางการเมืองหลายต่อหลายเรื่องจนแม้กระทั่งทางวันชัยแช่ตันกับผมเนี่ยก็มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากเขาเหมือนกันด้วยการไปเหมือนกับว่าไปประชาสัมพันธ์ให้คนที่อยู่ภายนอกคนเสื้อแดงที่อยู่ข้างนอกรู้ว่ามีมีพวกเราอยู่ในนี้ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นผู้หนึ่งหนึ่งสองเอ้ยไม่ใช่คือเราไม่ใช่คนเสื้อแดงหรอกแต่ว่าพอไปรู้จักกับเขาเนี่ยเขาเห็นว่าเรามาคดีอ่ะเหมือนกับเขาซึ่งก็เป็นนักโทษหนึ่งหนึ่งสองซึ่งก็เป็นคนที่อ่ะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปต่อสู้ในแนวทางคนเสื้อแดงอะไรพวกนี้แต่ว่าเขาก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีถือว่าช่วยเหลือได้เยอะมากเลยไม่ว่าจากจากคุณหนุ่มเลดนนท์แล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งยอมรับจริงๆว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีห้าสี่ขึ้นไปยอมรับจริงๆว่าได้รับความช่วยเหลือจากคนเสื้อแดงเพิ่มขึ้น เพราะเพราะแต่เดิมทีเนี่ย แทบจะไม่มีคนมาเยี่ยมก็ได้รับความช่วยเหลือจาก พวกกลุ่มคนเสื้อแดงก็เพราะไปรู้จักกับคนเสื้อแดงในคุกเนี่ยเพราะอย่างนี้
ในฐานะที่ในฐานะที่โอเคเป็นเป็นเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
ครับ
อันนี้ถือถือว่าเป็นคดีเกี่ยวข้องกับการเมืองเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่มีความขัดแย้งทางการเมือง
อืม
เราก็จะไม่ถูกจับโยงเข้าไปแล้วก็ไม่ถูกถูกจองจำในคุกใช่ไหมเรามีความคิดเห็นยังไงกับ นักโทษการเมืองในวันนี้ที่ มีหลายคนที่ที่ต้องต้องสูญเสียโอกาสเสียเสียอนาคตจากการถูกจองจำไม่ว่าจะเป็นณัฐเองหรือว่าหลายๆคนเองเนี่ยเรามีความคิดเห็นยังไงว่า เราควรจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากภาครัฐไหมหรือว่าได้รับการช่วยเหลือเพื่อให้ชีวิตหลังพ้นโทษเนี่ย สามารถกลับไปใช้ดำเนินชีวิตได้ตามปกติอันนี้เราเราคิดเห็นยังไงว่าเราควรจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาหรือว่า ดูแลทางด้านจิตใจหรือว่าทางด้านทุนทรัพย์อะไรหรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ยยอมรับจริงๆว่านักโทษทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะปัจจุบันเนี่ยที่ยังถูกจองจำอยู่ในเรือนจำหลักสี่หรือว่าพิเศษเรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ตาม แล้วก็รวมทั้งนักโทษที่ได้รับการพ้นโทษมาแล้วเนี่ยจริงๆจริงๆน่าจะรับความช่วยเหลือบ้างอะไรพวกนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราแบบไปไปเหมือนกับว่าไปต่อสู้ทางการเมืองแต่ว่า ต้องยอมรับเรายอมรับจริงๆว่าบางทีเราไม่ได้คาดคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะว่า มันมันเป็นเรื่องที่แบบอ่าจริงอยู่ว่า คือ คือคือคือผมอยากจะอยากจะบอกว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบเราจริงๆเราก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราว่า ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแค่คิดว่าเราทำในสิ่งที่ ว่า ว่าสิ่งที่มามันเราเชื่อว่ามันถูกต้องสำหรับเรา แล้วก็ถูกต้องในใน ในในลักษณะที่เหมือนกับว่ามันควรจะเป็นในระบอบประชาธิปไตยอะไรพวกนี้ก็ตามแต่ว่าบางทีเรามาถูกกระทำแล้วเรารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราอยากจะขอร้องให้กับพวกกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็พี่น้องมวลชนทั้งหลายเนี่ย นึกถึงพวกเราบ้างเพราะว่า เราไม่ใช่สักๆแต่สู้เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราไปสู้ต่อสู้อะไรทางการเมืองแล้วเนี่ยเราไปถูกกระทำไปถูกจองจำหรือว่าไปตายหรือว่าไปอะไรก็ตามถ้า ไม่มีใครมาช่วยเหลือเลยเนี่ยบางทีแบบ คนจะรู้สึกท้อใจมาก แล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าบางทีอาจจะทำให้ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่กล้าไปเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้เพราะว่ากลัวว่าพอหลังจากไปเคลื่อนไหวไปต่อสู้ทางการเมืองแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีใครอ่ะมาช่วยเหลือเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบท้อใจที่จะไปต่อสู้ บางทีเราอยากจะขอความเห็นใจบ้างซึ่งจริงๆแล้วในในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่า ทุกจนถึงทุกวันเนี่ยหลังจากพ้นโทษมาแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือมาแล้วผมก็อาจจะพยุงตัวได้ได้พอ อ่าได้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 ดีระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าแต่ว่าเห็นคนหลายๆคนเนี่ยที่เขายังถูกจองจำอยู่หรือว่าบางคนที่ออกมาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่สามารถจะ ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้หรือว่ายังมีปัญหาในการดำรงเลี้ยงชีพตัวเองก็อยากจะอยากจะให้มีความอยากจะให้มีการช่วยเหลือเขาบ้างเพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีเขาอ่ะ บางทีเพราะว่าหลังเพราะว่าแต่ละคนที่ออกพ้นโทษมาแล้วเนี่ยเขาก็มีประวัติติดตัว มีประวัติ เราต้องเข้าใจนะว่าเขาต่อสู้ทางการเมืองเขาไม่ใช่อ่ะคือไม่ใช่โจรไม่ใช่ผู้ร้ายคือไม่ใช่ประเภทแบบไปอ่ะไปไปไปปล้นหรือไปฆ่าไปข่มขืนใครแต่ว่าเขามีอ่ะคดีติดตัวมีใบแดง และมีประวัติอาชญากรเหมือนกับนักโทษเหมือนกับอาชญากรเลยแต่ว่าจริงๆแล้วคดีของพวกเขาเนี่ยเป็นคดีที่มาจากเรื่องทางการเมืองเท่านั้นเพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องทางการเมืองคดีของพวกเขาเนี่ยก็มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้มันก็เหมือนกับกรณีของผมถ้าไม่มีปัญหาทางการเมืองไม่มีรัฐประหารถ้าอะไรอะไรต่อมีอะไรมันไม่เกิดขึ้นแม้แต่นิดเดียวในเรื่องทางการเมืองเราก็จะไม่มาตรงนี้กัน
อืม
ถ้ากฎหมาย
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรต่อมีอะไรเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่มาลำดับกันแล้วเนี่ยถ้ามันแตกต่างกันแม้แต่เพียงนิดเดียวเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดขึ้น
ไม่บิดเบี้ยว
แต่ว่าเป็นเพราะว่ามันมันเกิดขึ้นแล้วเราไปต่อสู้เราไปให้ความสนใจกับมันเราไปเพ่งความสนใจแล้วเราไป หมกมุ่นกับมันเราไปต่อสู้กับมันแล้วเราก็ไปติดกับดักทางการเมืองตรงเนี้ย บางครั้งเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่า ว่าเรายอมรับว่าจริงอยู่ว่าเราต้องรับผิดชอบในชะตากรรมของเราแต่เราก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบเพราะเวลาที่เราต่อสู้เราไม่ได้ต่อสู้กันตามลำพังเราต่อสู้เราก็ต่อสู้กันทั้งหมด เท่าที่เราเท่าที่เราจะเท่าที่เท่าที่เราจะสูญเสียได้เราเสียแม้กระทั่งบางคนก็ต้องเสียชีวิตบางคนก็ต้องเสียอิสรภาพแล้วบางคนออกมาก็ต้องต้องเสียแม้กระทั่งสถานภาพอ่า คล้ายๆกับสถานะของพลเมืองปกติ ที่แบบที่เป็นพลเมืองที่บริสุทธิ์แล้วก็ต้องมีประวัติติดตัวไปจนวันตายอะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วเราเราก็ยอมรับจริงๆว่าเราก็ไม่เคยคาดว่า
เยี่ยม
ว่ามันจะลงเอยกันแบบเนี้ย เพราะว่าตอนที่เราต่อสู้จริงๆเราไม่ได้เคยคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้เราแค่ ต้องการจะสู้ เราแค่ต้องการจะให้อะไรอะไรมันดีขึ้นในแบบที่มันควรจะเป็นก็แค่นั้น แต่ว่าถ้าหากจริงอยู่ว่าหลังหลังจากที่เราได้ตก หลังจากที่เราได้ ได้ตกเป็นเหยื่อชะตากรรมของเราไปแล้วเราได้ทำลงไปแล้วจริงอยู่เราต้องรับผิดชอบแต่เราก็ต้องเราก็อยากจะขอร้องว่าอยากจะขอร้องให้นึกถึงพวกเราบ้างอย่าอย่าได้ทอดทิ้งเพราะว่า เพราะว่าถ้าทอดทิ้งกันไปทั้งหมดอย่างเงี้ยมันจะกลายจะกลายเป็นค่านิยมแล้วต่อไปเนี่ยจะไม่มีใครมากล้ามาต่อสู้ทางการเมืองต่อไปเลยแล้วเราก็จะปล่อยให้ ความผิดปกติทางการเมืองมันดำรงต่อไปโดยที่ไม่มีใครมาสู้ทางการเมืองต่อไปเลย
อืม
ก็อยากจะขอร้อง
เยี่ยม นายเยี่ยมมาก
ครับ
และชีวิตหลังจากอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วล่ะว่า เอ่อหลังจากที่พ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยวันนี้อยู่ตัวแล้วเหรอ
โอ้ยเอามัน
จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นครับจริงๆแล้วก็ยังยอมรับจริงๆว่าก็ยัง ยังลำบากอยู่บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นคือผมไปเห็นเพื่อนๆที่พ้นโทษมาแล้วเนี่ยไปเห็นหลายคนเนี่ยบางคนเนี่ย ถึงขนาดดำรงชีวิตไม่ได้อะไรพวกเนี่ยมีปัญหาในการหางานหลายๆอย่างบางทีแบบเราจะค่อนข้างใจนั่นน่ะ จะค่อนข้างจะเห็นใจเขามากกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือเขาก่อน
ของณัฐเองนี่ยังถือว่ามีมีบ้านส่วนตัวมี
ยัง ยังอ่ายังพอจะยังพอจะดิ้นรนได้บ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดสบายก็ยังลำบากอยู่แต่ว่ามันก็ยังพอดิ้นรนได้บ้างแต่ว่าเห็นหลายคนเนี่ยบางคนเนี่ย
อืมอืม
ที่เห็นมาบางคนพิการบ้างอะไรพวกเนี้ยหรือว่าบางคนอ่ะ คือยังไงอ่ะบางทีเรารู้สึกว่ารัฐทอดทิ้งเขาบ้างยังรู้สึกว่า เหมือนกับว่าไปอ่ะไปช่วยเหลือเขาไม่มากพอทั้งที่ อ่า ทั้งที่จริงๆนะกว่าเราจะแลกมาด้วยซึ่งประชาธิปไตยซึ่งผมเชื่อนะว่าคนเสื้อแดงส่วนใหญ่อ่ะต้องการจะให้รัฐบาลทุกรัฐบาลน่ะที่จะมาบริหารประเทศของเราเนี่ยให้มาจากน้ำมือของประชาชน ด้วยอำนาจของประชาธิปไตยแต่บางทีแล้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ยอมรับจริงๆก็มาจากน้ำมือของประชาชนเหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ได้มาจากทหารอย่างแน่นอน
อืม
แต่ว่าจริงๆอยู่ว่าราคาที่ต้องจ่ายเนี่ยมันสูงมาก มันมันสูงมากจริงๆมันไม่ใช่ว่าแค่ไปเลือกตั้งเพราะว่ากว่ากว่าจะมาเลือกตั้งได้เนี่ยประชาชนต้องไปต่อสู้ต้องไปตายเอาดาบหน้ากันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ต้องไปติดคุกต้องไป ต้องต้องต้องไปเผชิญหน้ากับเวรกรรมอะไรต่อมีอะไรมากมาย ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังแบบซึ่งพวกเขาหลายคนก็ยังแบบยังหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้เพราะว่า
อืม
บางคนก็ติดคุกแล้วบางคนเนี่ยก็แบบยังยังดำรงชีวิตแบบในสังคมปัจจุบันอย่างแบบอย่างยากเข็นนะยากเย็นแสนเข็นมากก็เลยแบบอยากจะขอร้องว่าให้พวกเราเนี่ยช่วยกันดูแลกันหน่อยเท่าที่จะทำได้ก็ยัง
สุดท้ายจะฝากอะไรให้กับ ผู้ชมทางบ้านที่ที่จะได้ดูคลิปนี้ฮะว่า พูดถึงเรื่องของ นักโทษอดีตนักโทษการเมืองเนี่ยว่า ควรจะ อยากอยากจะฝากอะไรให้กับ พี่พี่น้องกลุ่มนี้ซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งซึ่งวันนี้ไม่ได้รับการ ชดเชยอะไรจากสังคมเลยเขาทำไมต้องดำเนินชีวิตตามลำพังโดยที่ ได้รับการช่วยเหลือในระดับที่ถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับพวกที่บาดเจ็บล้มตายแล้วก็คดียกฟ้องนะอันนี้มีอยากจะฝากอะไรกับ
เออถ้าเป็น
พี่น้องทุกคนคนทั้งประเทศนะไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดงอย่างเดียว
ผมก็อยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าอยากจะ อยากจะเห็นอยากจะให้เข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยว่า คนอ่ะคนที่ไปต่อสู้ทางการเมืองบางครั้งเนี่ยบางครั้งเราต้องเข้าใจว่าถึงแม้เขาจะไปอ่ะ ไปโดนคดีอาญาพวกเนี้ยแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่ามันมาจากปัญหาทางการเมืองมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของอ่ากมลสันดาน มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาไปอ่า ก็คือเราต้องเข้าใจว่าเขาโดนอำนาจรัฐกระทำยัดเยียดข้อกล่าวหา ฉะนั้นเวลาที่เขาออกมาแล้วเนี่ย คือสิ่งที่เขาไป เผชิญหน้าเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาต้องอ่าเขาเคยสูญสิ้นอิสรภาพแล้วเขาออกมาแล้วเนี่ยเขามีประวัติติดตัวแล้วทำให้เหมือนกับว่า ทำให้มีปัญหาในการดำรงชีวิตแล้ว ผมอยากจะขอร้องว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้มานึกถึงพวกเขาอยากจะให้ช่วยเท่าที่ช่วยได้ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าในเรื่องงานให้โอกาสเขา อย่าไปเหมือนกับว่ามองเขาหรือว่าไปเข้าใจผิดว่าเขาเป็น
อาชญากร
เป็นอะไรพวกอาชญากรหรือว่าเป็นคนทำผิดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราไปทำมาเป็นแค่เรื่องการต่อสู้ทางการเมืองมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น
ถ้าถ้ามีองค์การหรือมีหน่วยงานอะไรต่างๆที่เขาบอกว่าเขายินดีจะช่วยเนี่ยนัทมีความต้องการอะไรที่ ต้องการจะให้เขาช่วยบ้างในส่วนตัวอันนี้เรื่องส่วนตัว
อืมจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆก็อยากจะได้เงินดำรงในชีวิตสักก้อนหนึ่งเอาไปใช้ในการเป็นทุนในการทำธุรกิจครับอะไรพวกนี้เพราะว่าทำธุรกิจออนไลน์ที่เคยทำมาเพราะว่ายอมรับจริงๆว่าตั้งแต่ออกมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีปัญหาในการหาเงินทุนในการทำมาค้าขายอะไรพวกนี้ก็มีปัญหา
อืม
มาตลอดก็แบบ มันก็ ก็คือก็อย่างที่เข้าใจก็คือมันก็เหมือนกับว่า มันก็หลายคนนะครับซึ่งจริงๆก็อยากจะฝากไปถึงหลายๆคนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีปัญหากันตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากจะให้สังคมเนี่ยมา ให้โอกาสพวกเราว่าอย่าอย่าไปทอดทิ้งพวกเราเพราะว่า มัน ว่า มันอ่าไม่งั้นเพราะถ้าเราทอดทิ้งกันแบบนี้เราก็ มันก็เราก็เราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสู้กันไปเพื่ออะไรมันมันเหมือนว่าเราเรารู้สึกเสียใจมากเรารู้สึกจะรู้สึกผิดหวังจนแบบ ยังไง ก็อยากจะขอร้องให้ให้ให้ช่วยเหลือ